เปิดพี่น้อง คุณตาเพิ่นหมานนี่ ยอมรับเพิ่น นะครับ ปลายังแน่เนาะบานนี้เนาะ นี่แต่ปลา
ปลาอีเก้งปลาเวียนไพ่
โหด ปลาอีเก่ง
ปลาเปลี่ยน
ปลาก็มีโมเมนต์ตัวหน่อยนะพี่น้อง มีปัดกูปลาเขาเรียกว่าปลารวมแล้วนี่ อ่ามีปัดกูปลาเลย ฮัดโหนี่ตัวใหญ่งามๆเลย ครับ อ่ะ โหด โอ้ เพิ่นหวานลงเพิ่นบ่หวานแห้งนะเพราะว่าเพิ่นหวานช่วงน้ำ วัดลงเสนาภา เป็นตาอยู่เด้
เจ็ดบักหางไปยักเว้ย
เฮ้อปื๊ด
เจ็ดบักหาง ซ้ำซ้ำซ้ำ
นั่นถ้า เห็นขอบแหอุ้ยขาวแหเลยพี่น้อง
ซ้ำซ้ำ
โอ้ย ขาวแหเลย
ซ้ำซ้ำ
จักสิเบิ่งดังใดบาดนี่อู้
เบิ่งอันไหนบัดนี้
เออตัวนี้โอ้ย ตัวนั้นก็พอตัวนั้นจักสิเบิ่งตัวใดเลยบาดนี้ โอ้ยปลานี่ โอ้ยพี่น้องโอ้ย มันเคยพอเคยพอ โพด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  เออ ครับพอๆกับบ่าวรัฐนะครับ อ่าตอนที่สองนะครับ ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ พอดีอ่าช่วงตอนที่แล้วมันมันยาวแล้วก็เลยอ่าขอจบคลิปลงก่อนนะครับ อ่าตัวนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ อ่าพิกัดเดียวกันนะครับปากบ้องช่องแคบบ้านสองคอนตำบลสองคอนอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาพบพอกันอีกครับคลิปที่สองนะครับ อ่าเบิ่งเพิ่นตึกแหช่วงนี้เพิ่นกำลังตึกแหได้นะครับตึกได้แหในบัดคูปลาเลยพี่น้องโอ้ยมาเบิ่งตัวนี้ มันโพดแท้ เฮ้ย
เขาอันสอนนำเรา
เปิดพี่น้อง คุณตาเพิ่นหมานนี่ ยอมรับเพิ่น นะครับ ปลายังแน่เนาะบานนี้เนาะ นี่แต่ปลา
ปลาอีเก้งปลาเวียนไพ่
โหด ปลาอีเก่ง
ปลาเปลี่ยน
ปลาก็มีโมเมนต์ตัวหน่อยนะพี่น้อง มีปัดกูปลาเขาเรียกว่าปลารวมแล้วนี่ อ่ามีปัดกูปลาเลย ฮัดโหนี่ตัวใหญ่งามๆเลย ครับ บรรยากาศมื้อนี้
คือคือ
สุดยอดเลยคนเยอะนะครับประมงเพิ่นมาร่วมกันหาปลานะครับ อ่า ถึงนานๆที่จะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับพอดีจังหวะบ่าวหลัดเดินทางมามีโอกาสได้มาจังหวะพอดีนะครับ อ่าบ่ฮู้ดอกว่าปลาเพิ่นจุดนี้มันขึ้นหน่อยขึ้นหลายนะครับเดินทางมาก็ได้โอกาส ครับ ปลาบ่เป็นตัวหน่อยพี่ ตึกบาทหนึ่งสองบาทก็เต็มถังสีย่ามปลามันหลายนะพี่น้อง เฮ้ยคักเป็นตะนาย โพดโพดโพด <laughs> โอ้ มันขึ้น เดี๋ยวพามาเบิ่งหม่องเพิ่นตักสอนพี่เนาะ ม่วนนำเพิ่นตึกแหว่าหันนะครับ เออ ตักสอนก็อาจจะบ่ได้หลายเท่าแหนะครับ เพราะว่าสอนนี่มันเป็นจังหวะของมันคือกัน ครับ แต่ว่าก็ยังได้ไปเรื่อยๆนะครับ แผนกสอนเพิ่น ส่วนมากที่เป็นปลาย่อนเนาะ ตักสอน ฟังนั่นก็ตักตลอดเด้อเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งฟังกันเด้อ มันเทื่อก็ถือปลาใหญ่มันสิบ่ถือไงเนาะมองหน้าผาหินเนาะครับเพิ่นมีมองยืนมองจุด ทำเลเพิ่นพอดีเลย อ่าใช่แหละเดี๋ยวพี่พี่พี่อยู่พี่พี่พี่ อ่า ตักไปตักมาถือปลาโจกตัวละสองโลก็ถือ เฮ้ย นี่ น้ำมันไหลแห้ง มีโอกาสได้เดินทางมาจุดนี้ก็ถือว่า โชคดีแล้วครับที่เห็นวิถีชีวิตชาวประมงนะครับ ประมงพื้นบ้าน สงสัยหมู่บ้านนี่ก็จะลงมาหลายเบิดขอบเบิดครัวพุ่นกลางเต็นท์ทำมาหากินคือสิบ่ได้ขึ้นได้พี่น้อง เพิ่นจะนอนอยู่นี่ทำกับข้าวกับน้ำอยู่นี่ อ่าครอบครัว อ่าลูกเมียเพิ่นก็ลงมาซอยกัน อ่าทำอาหารหุงหาอาหารอีกส่วนหนึ่งถ้าได้แล้วเพิ่นก็จะเอาขึ้นเมื่อขายเด้ นะครับ เนี่ยเบิ่งสิ เป็นขอบเป็นขวดเต็มอยู่ ครับ อ่าพี่น้องสองฝั่งนะครับทำมาหากิน เป็นเพื่อนบ้านมิตรที่ดีต่อกันนะครับ เพราะว่ามีย่ำเพิ่นก็เอิ้นกันแซวแซวใส่กัน เพิ่นก็จะเป็นช่วงเป็นช่วงถาจังหวะคือกัน จังหวะมันขึ้นมานี่ตึกบาทแต่ละบาทเนี่ยกระปุ้มแฮเลย ขึ้นมาแล้วบ่ขึ้นมาแล้วบ่ ถือเถื่อถือเถื่อบ่ถือสลับกันไปตักสอนแต่ว่าแฮนี่บ่ค่อยพลาด ฟังนั่น เพิ่นจะยืนในเรือเพิ่นใส่เรือ ใส่ไม้หน้าออกไปแล้วเพิ่นก็ยืนตัก ฮะอันนี้ตึกแฮอีกแล้ว เอาเบิ่งเป็นจังไดเนาะ อืม บ่ได้มีว่าถาบาทหรือบ่บาทในจังหวะหวานแรงเดียว ถือของเพิ่นได้ยามมันถือ เทปลาเลยเทปลาเลย โอ้เดี๋ยวเอาขึ้นเมื่อแล้วส่วนหนึ่ง เต็มถังเลยดิ ถ้าซ่าเพิ่นบ่เทออกเอาขึ้นเมื่อน้ำในหัว มันว่าใส่กระสอบยังเต็มสอบเลยพี่น้อง อืม แต่ว่าเพิ่นก็หานำกันหลายคนนะครับ วิธีชาวประมงเพิ่นโอ้นี่ เอามาเบิ่งเพิ่นเบิ่งแหกัน คืออยู่บ่บาทนี่ เป็นน้ำแหคือก็มีส่วนเด้ บาทจังหวะเพิ่นหวานนี่บ่ค่อยถือปานใดเพิ่นผู้นี้ แต่คุณตาเพิ่นน่ะโอ้ยอมรับตึกสองบาท เต็มถังสองบาทเลย โอ้เพิ่นเอาขึ้นเมื่อเลยพี่น้อง โอ้โถ โอ้นี่ เด้เพิ่นก็ลงมาซื้อโอ้ เพิ่นก็ปันกันนะครับคุณตาเพิ่น คักคักคัก อ่า ก็จะมีบางคนเพิ่นก็ลงมาซื้ออยู่หอดหมองเลยเพิ่นก็จะซื้อราคาหนึงนะครับเพิ่นก็อาจจะไปขายต่ออีกราคาหนึงก็บ่ว่ากันนะครับ แต่ว่าราคาบ่แพงดอกเบิ่งแล้ว ครับเพิ่นขายอยู่นี่บ่แพงพี่น้อง มันเอาเนาะฝนตกอยู่หักเอา ก็บ่แม่นว่าตกดอกมันเป็นเป็นว่าโปรยๆนะ อ่าลงไปปล่อยปล่อยเม็ด แต่ว่าปลาก็ขึ้นมาดีช่วงนี้ก็กำลังนั่งพักกันน้ำแน่นะครับ ช่วงบ่ายๆ แต่ว่าเบิ่งแล้วนี่ ช่วงค่ำๆที่มาอีกแล้วนี่เนาะปลาเนาะตาเนาะ มีอีกแล้วนี่ โอ้ทางนั้นก็ได้ตลอดเลย นั่นก็ได้ตลอดเลย
แม่เนี่ยแล้วว่าเอาไหม
<laughs> จอบก็เอิ้นว่าจอบซักจุบบ่หลดบ่ เออ อย่าถ่วงถอยออกเด้อห่างเพิ่นเด้อ แหกวมลงน้ำนำเลย โอ้
เป็นซากันได้หน่อย
เออ ข้าแต่นางทายเก็บไปแหเพิ่นหลากลงน้ำน้ำปัจจุบัน
แห้งเฮ็ดแล้ว
แต่ภาพกีฬามันๆแล้วได้เนาะ
โต้งน้ำไปประจมปลานี่แห้งขึ้นมาเป็นปุ่มอยู่
เออเออ อ่ะ โห โอ้ เพิ่นหวานลงเพิ่นบ่หวานแห้งนะเพราะว่าเพิ่นหวานช่วงน้ำ
เจ็ดบ่
วัดลงเสนาภา เป็นตาอยู่เด้
เจ็ดบักหางไปยักเว้ยนะ
เออปื๊ด
เจ็ดบักหาง ซ้ำซ้ำซ้ำ
นั่นถ้า เห็นขอบแหอุ้ยขาวแหเลยพี่น้อง
ซ้ำซ้ำซ้ำ
โอ้ย ขาวแหเลย
ซ้ำซ้ำ
จักสิเบิ่งดังใดบาดนี่อู้
เบิ่งกันได้บัดนี้
เออตัวนี้โอ้ย ตัวนั้นก็พอตัวนั้นจักสิเบิ่งตัวใดเลยบาดนี้ โอ้ยปลานี่ โอ้ยพี่น้องโอ้ย บ่เคยพอเคยพอ โพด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  เออ โอ้เพิ่นตึกนี่คักของเพิ่นนะพี่น้อง ฮะปลาเริ่มขึ้นมาแล้ว เพิ่งเพิ่งดังนี่ ตัวนี้มีวัดคูปลา โอ้ยตัวนี้เป็นปลาแบบหนึ่ง อืม ตัวนี้เป็นปลาแบบหนึ่งเนาะ ฮัด เออ
เป็นไดเป็นได
อืม
แต่ยังว่ามันแลนเนื้อนะ
โอ้โห ใช่ล่ะ ฮะ
บ่บ่บ่ซ้ำซื่อดอก
บ่ เอา เดี๋ยวมาเบิ่งนะเพิ่นอีกเพิ่นกำลังซ้ำเพิ่นว่าพวกมันจนเพิ่นว่า อืม โอ้ยปลามีตัวงามเนาะ โอ้ยคักคักคัก
โอ้ย้
โอ ย
เมื่อนี่ปลาแห่พวกนี้
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
ม่วนคักปากนี่
มันซ่อนน้ำเพลินมันตึกแฮนี่ โอ้เห็นบรรยากาศแบบนี้นี่ครั้งแรกนะครับที่เดินทางมาแล้วมีโอกาสได้มาพอนะครับ
ซื้อเขาก็
อ่า
มาสุเทือก็เห็นแต่อันตักถอดนอกมารอบนี้เฮ็ดเพิ่นวันเด้ หมานคักคัก
เออ
ไก่ปลาไก่ ปลาไก่มาแล้ว
ปลาสดๆนะพี่น้องโอ้ย
ไก่กับเปลี่ยนมาแล้ว
ของแก่นะ
นี่ยังล่ะ
ปักกระเป๋า
กระเป๋า
โอ้
ตัดอันตัดหางมันได้ไหม
อืม
มีแต่ย่อยได้ลงผู้เดียว
อืม
มันมาแต่ปลานี่ม่วน
โอ้ย
มันมาแต่ปลาเกียด
มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยบ่แม่นตัวน้อยเด้อพี่น้อง
บ่เห็นปลานี่เพราะว่ามันปลาเกียด
อืม
มันแล่น
ปลานี่มันสิกินแซ่บแม่นบ่
แซ่บคือกันขัวย่าง
แซ่บแต่ว่าหั่นทีที หั่น
เออเออเออ
อ๋อเพิ่นบอกวิธีทำอาหารอยู่เลยพี่น้อง ปลาตัวนี้อ่า
แม่น
เขาปาดหางมันนี่นะปาดหางเขาก็เอาลีดลีดลีดเอาเต็มเหงามัน
เฮ็ดเฮ็ดคือปลากายเฮ็ดคือ
อืม
แม่นแบบคือปลากาย
อันสมปลากายปลาตองเฮา
อืมอืมอืม
อืม
พอปลาซุ่มกลางมันหลาย
ขูดเอาแต่เนื้อไปเฮ็ดคือปลากายเฮา
อืม
เฮ็ดลูกชิ้นก็ได้
เพิ่นท่านได้ปลดเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ต้องท่า
เฮ็ดทอดมันก็ได้ แซ่บคือเก่า
ตอนนั้น จังมาปลดเอาทีหลัง ครับ
สุดยอด
โอ้ยมีแต่ปลางามๆเลย
มันมันปลานี่มัน
ปลาทูน้ำจืดครับว่าปลาทูแม่น้ำโขง
เจ้ายางไปยืนแปะมันให้แน่ข่อยสิเก็บภาพนิ่งให้
คือกันกับปลาทูเลย
โอ้มันเป็นปวด
เออ
ปลาคาง
เออ อ่า นี่ สุดยอด
อยู่ในเรือ อยู่ในเรือธรรมดาที่ที่แล้วเอือบหนึ่งหั่น
มันจะเก็บปลา
มัน บ่ต้องใส่ออกขี่
หมุนที่ มองเพิ่นวางปลาไว้ เวลาใดขึ้นมาเพิ่นมาวางปุ๊บเพิ่นก็ปลดอยู่นี่
มันม่วนเด้เนาะลงมาโคงแต่ละ
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
เจ้าต้องมาถ่ายตรง
อืม
เธอแซ่บ
เจ้าต้องมาถ่ายตรงกุ้งตรงกุ้งให้มันแรง
โอ้ โอ้ เออ อืม
บ่ได้อยู่บ้านนี่จะไปก็ไป
โอ้ถ้าผุนได้เป็นไหนเฮือนพี่น้อง โอ้มันเปลี่ยนกันตัก อืมเดี๋ยว จะสู้ให้เบิ่งอีกสักครั้งหนึ่ง เมื่อนี้ถ้ามีแดดโอ้ยภาพสวยเลย แต่ครึมๆแต่ก็ยังพอเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่วิธี วิธีชีวิตกับฝั่งนั่นกับฝั่งนี้ก็คือกันนะครับตึกแหกับตักสอนแต่ส่วนมากทางฝั่งนั้นมันจะตักแต่สอนนะครับ โอ้โหที่ตักแต่ละบาทบ่มีผาด บ่มีผาดเลยครับ อืมเนี่ย ตักใส่เรือใส่เรือเลยเด้อ โอ้ มันเป็นผู้หญิงสมอตักนะ อ่าปดขอบปดขั้วเพิ่นลงมานะอยู่ในถ้ำหินนะ นี่หินหน้าผาหิน เพิ่นพบเพิ่นบ่ได้ลงในหน้าผาหรอกเพิ่นมาทางเรือ มีทางลงเพิ่น ครับ
ทำไร
บางที่เพิ่นตักนะ
โอ้ทางนั้น
โอ้ เออเบิ่งเด้อ
มันอ๋ออยู่
เบิ่งเด้อ
แล้วอยู่นี่ก็เรื่องได้แต่ว่า
นะ บางทีบ่มีผาดเลย เออบ่มีผาดจักบาทเลย ตักเอาอยู่บนมือก็ได้อยู่บนมือนี่ ถึงบ่หลายตัวก็จริงนะพี่น้องแต่แนมเบิ่งซ้ำนี่ตัวปลาบ่แม่นตัวน้อยเลยนะมีตัวใหญ่ ครับตัวช่วงนี้ปลามันจะขึ้นมาเบิดคู่ปลา ตักไปตักมาเทื่อก็ถือของปลาใหญ่ผู้ใด อืม บรรยากาศดิ นั่นตักแล้ว เบิ่ง
ปีพญโคตายผมมันม่วนนี่อยู่ป่า
อืม เบิ่ง
บ่ได้เศร้าวานแล้วนะ
เบิ่ง เบิ่งขึ้นมาแล้ว ว่าจะผาดจักบาทบ่บ่มีผาดจักบาท อ่าสองโตสามโตสี่โตอยู่จังซั่นล่ะ
บาทเนาะ
เอ้ยสุดยอดเลย
หลายหลาย
เพิ่นจะเปลี่ยนกันเมื่อยแล้วก็เปลี่ยนอีกผู้ใหม่เข้ามาตัก
ข้าวเดียวเต็มเรือตาข้าวเดียว
สามสี่คนนั่งท่าอยู่ข้างใน เนี่ย
โลละแปด
อ่า เริ่มแล้ว อ่าตีพี่น้อง
สี่ละสองร้อย
โอ้ยคักหลาย บรรยากาศ ช่วงนี้มีเบิด อ่า นี่มองนี่ก็แม่นนี่ก็แม่นทัดกันมาเนี่ย ครับ อ่า ตักตลอดเลย แต่ขั้นสอนพันยาวเนี่ยมันจมลงลึก ปลามานี่มันสิผาดเนาะ เบิ้ง จะผาดจักบาทบ่อ่ะเบิ้งตักตลอดเลยนี่ ยังมีอยู่ อ่า บ่มีผาดจักบาทยอมรับเลย ครับ ทางปลาคือว่าละ อืม เฮ้ยขากลายขากลาย
แต่ว่าเขาถึงเฮ็ดช่วงช่วงนี้
อ่าช่วงนี้ ช่วงนี้พักเสมื่อยนะพี่น้องบ่ได้แม่นว่าปลาบ่ขึ้นได้ปลายังขึ้นอยู่แต่ว่า อ่าเพิ่นอยู่นี่เบิดมื้อเนาะตั้งแต่เช้าเพิ่นเพิ่นก็จะพักเป็นช่วงนะครับนั่งโซเลนั่งคุยกัน
ตายเรา
แต่ว่าปลาตอนนี้ยังไม่ได้ปลดอยู่
เราพี่เต็มอยู่แถวกอไข่นี่ถึงจะเหล่า
<laughs> ยังนั่งคุยกันอยู่ อ่าลงไปอีกแหละเสียนเฮีย
คาเฟ่ยังลอยต้น
อ่า ไป จะนาย
เราก็ได้ตายหลายแล้ว
เริ่มแล้ว นะ
ว่ามือบ่ได้อาพอน่ะ
ดูว่าเมื่อบ่ได้จ้อง
คืนเมื่อก็ไป
เล่นเลยโจมกันขึ้น
เพิ่นถ่าจังหวะน้ำโอ้เพิ่นเบิ่งจังหวะน้ำ
ยาฆ่า
เพิ่นสิเบิ่งจังหวะน้ำเลยพี่น้อง เพิ่นสิเบิ่งจังหวะน้ำ สังเกตเบิ่ง บ่ได้แม่นว่าถ่าอิหยังเด้เพิ่นสิเบิ่งจังหวะน้ำมาคอยมาแห้ง พอน้ำจังหวะสีค่อยๆแหน่ปุ๊บเพิ่นก็ ส่งสัญญาณกันเพิ่นจะหว่าน เพิ่นฮู้จังหวะต้องยืนชะลอท่า ฮะ เจ้าเป็นนกเจ้าคือกันเด้จังหวะถาจังหวะคือกัน โอ้ เหตุผลที่เราได้ลายพะใหญ่นะ เราเบิ่งจังหวะปลา ปลาขึ้นมาปุ๊บเราก็ดันโหลด เริ่มแล้ว อืม โอ้ ฮะ เบิ่งบรรยากาศคักๆเบิ่ง โอ้น้ำไหลเป็นไหล สิบปันไดได้น้ำมันไหลแห้งแล้วบาด แต่ยังมีอยู่ยังมีอยู่พี่น้อง ยังมีอยู่ เออพ่อใหญ่นี่เราจักบาทแหเด้อเราจักจังหวะ จักจังหวะป่า เออคือว่าสิบ่มีได้นี่นาน โห ขาวแหขึ้นมาอีกล่ะ เออ ยอมรับเลยโห โอ้ยขาวแหอีกแล้วโอ้ย พูนหันก็พ่อหัน พูน โอ้ย โห พี่น้องเอ้ย โอ้โหเรือทั้งฝั่งนะก็ฝั่งนะโอ้ปลา เอาปลาเขามาส่งกัน โห เฮ้ยของแท้เลย โห มีเบิดขู่ปลาอีก มีตรงงามเลย มีเบิดขู่ปลาพี่น้อง คักหลาย เฮ้ย ฮะกดไปเรื่อยๆโห ปลาม่างก็มีตรงงามเนาะ ปลาม่างโง่เป็นปลาม่างหน่อยนี่ตรงงามส่วนมาก โอ้ โหเสียนแหทางลุม คักพอแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เอ้ย เต็มที่เต็มที่มือนี่ เต็มอิ่มเลยบรรยากาศแบบนี้ อ่านานๆจังได้พอเธอหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ถือว่าเป็นโศกจังหวะคือกันจะมาเจอพอดี ปลาเพิ่นขึ้นมาหลายๆพอดี อ่ามาเห็นเบิด บรรยากาศตึกแห ตักซ่อนก็จะเป็นฝั่งนั่นแหละส่วนมาก อ่าฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเฮา เพิ่นเล่นแต่ซ่อนอย่างเดียวโอ้ย มันซ่อนน้ำเพิ่นถึงหน้าฝั่งนั้นนะนะ โอ้ ตักบ่มีผาดจักบาท โอ้ยมันกระทั่งปลาขึ้นมาเนาะ สำคัญก็ตักเอาตักเอาเลย ถือว่าจังได คือกันก็ฟังนี่ละวานแห้งวานเอาโหลด น้ำไหลแห้งถึนถึนถึนยังถือปลาเฉย อ่าถ้าเบิ้งปฏิตักอีกนี่ เบิ้ง ไปที่ซ้ำได โอ้หักคลาย อืม ผู้ตักสอนอยู่ทั้งหลงตักคุณตักฮะ เบิ้งมาเลย ไปแล้ว แล้วเบิ้ง เบิ้ง อ่าภาพอาจจะบ่อันนั้นปานใดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าผมซูมเอา นี่มึงที่ปลาเพิ่น มึงตี โห อยากให้ในเบื้องน้ำกันบ่เป็นหยังดอกครับ อ่ายืนอยู่คนละฝั่งนะครับแต่ว่าอยากให้เห็นบรรยากาศว่าปลานี่สองฝั่งโขงนี่มัน อ่ามีมาตลอดนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดู ฤดูน้ำเริ่มเริ่มหลากแล้วปลาก็เริ่มขึ้นมา อพยพขึ้นมานะครับ อ่า อืม อืม เขาเอิ่นว่าล่วงไม้เนาะ มองนั้นเพิ่นโมนี้จากหันเลย อ่า อ่าเริ่มเศร้าเมื่อยเนี่ยแหละ อ่ายืนเบิ่งกันละ สิตึกตลอดก็บ่ไหวติ แต่ว่าตึกถามว่าผาดบ่บ่มีผาดจักบาท เด้ <laughs> มันไหว อ่ะ อ่ะ คลิปที่สองนะครับพี่น้องอ่า ครั้งแรกที่บ่าวรัฐอ่าเหตุเป็นตอนนะครับเพราะว่า เพราะว่าบรรยากาศนี่มัน มันมีตลอดนะครับปลามันขึ้นมาตลอดก็เลยอยากให้พี่น้องได้ เบิ่งบรรยากาศนำกันอ่า
ตัวใหญ่คน
หลายๆมุมหลายๆอรรถรสนะครับก็เลย ถ้าเราจะปอเธอเดียวมันก็ยาวๆไปนะครับ ก็เลยเอาเป็นตอนเป็นตอนเอาให้พี่น้องได้ชม อ่าบรรยากาศหลากหลายไปนะครับ นี่เป็นตอนที่สองนะครับ ของบ่าวรัฐนะครับในการหาปลาของประมงพื้นบ้านเพิ่นนะครับ จุดปากบ้องช่องแคบ บ้านสองคอนตำบลสองคอนอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีอีกเป็นจุดหนึ่งนะครับ ที่ชาวประมง เพิ่นจะมาร่วมตัวกันหาปลาน้ำนี่บ่แม่นค่อยๆเด้พี่น้องบึ้นบึ้นเด้ บ่แม่นน้ำค่อยๆเด้อที่เพิ่นอยู่นี่นี่ เบิ่งที่นี่ ว่าจะได้ล่ะ อืม เบิ่งรุ่นพ่อใหญ่นี่กัน เอาละสิมานบ่ เห็นไหม เป็นได อาจจะบ่ทอทั้งมองล่วงตัวเทิงนะมันเป็นบาทไผบาทมันแต่ก็ยังมีอยู่นะพี่น้อง มันหรือบ่มันมีคือกันโอ้ย สิว่าเด้อ อ่า คน โอ้ยปลาช่วงนี้ปลาเก็ดนะพี่น้อง มีตัวงามๆเลยตัวใหญ่เลยเออ เนี่ย ขากหลายขากหลาย อยากให้พี่น้องได้เห็นน้ำมองบนตึกหว่านแห เบิ่งที่ น้ำมองบนหว่านแห แบบนี้ละ บรรยากาศของแท้แบบนี้เลยน้ำโมนี่เป็นค่อยๆได้พี่น้อง ที่มันหวานลงนะ อ่ามันหวานลงใส่แบบนี้แหละ เนี่ย อ่าปลามันก็จะมาน้ำน้ำแบบนี้น้ำแห้งๆสิละ ถามว่าเพิ่นหว่านได้จังได เป็นความชำนาญของเพิ่น นะครับ ถ้าผู้บ่เคยหว่านก็จะหว่านบ่เป็นสำคัญก็โยนแหลงน้ำซื่อๆ ไหลไปน้ำน้ำเลยแล้วพอน้ำมันแห้งเนาะ บรรยากาศ ตอนนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ที่ได้เห็น อรรถรสนะครับในการหาปลา อันนี้คือ บ่าวรัฐมานำเสนอให้เบิงเพื่อให้เห็นวิถีชีวิตของ ชาวประมงลุ่มน้ำโขงนะครับ เราเรียบแม่น้ำโขงนะครับแต่ละพื้นที่กับการหาปลาก็จะบ่คือกัน นะครับ คือหมองนี่เพิ่นจะตึกแหแน่ ตักสอนแน่บางจุดเพิ่นจะตักตึกแต่แหนะครับวานแต่แหนั่นล่ะ บางจุดเพิ่นก็จะใส่แต่เบ็ด ครับ ฮะ โอ้ น้ำไหลแห้งต่อแห้งเพิ่นบริยานน้ำเลย ครับ ตอนนี้สำหรับตอนที่สองนะครับของบ่าวรัฐนะครับ อี พี นี้ครับ ก็ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ให้กำลังใจบ่าวรัฐนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจกันนะครับ ที่เขามา กดไลค์นะครับ กดไลค์กดติดตามหรือว่ากดแชร์ให้บ่าวรัฐนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับตอนนี้ตอนที่สองบ่าวรัฐก็ขอจบตรงจุดนี้อีกนะครับ ยังชมคลิปต่อไปอีกนะครับ อาจจะบ่าวรัฐจะพามาชมวิถีชีวิตชาวประมงอีกนะครับ อ่า จะพอๆกับบ่าวรัฐอีกนะครับคลิป ต่อไปอาจจะเป็น อี พี ที่สามนะครับตอนที่สามนะครับ ซึ่งจะนำเสนอให้ในเบื้องรูปแบบนี้นะครับเพื่อ ได้อรรถรสในการรับชมของพี่น้องนะครับ ครับขอบคุณครับ จังพอๆกันนะครับคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ อ่า เออนั่งเสมอยกันเป็นแถวอยู่จังนอนเพิ่นกวานอีกแล้วพี่น้อง แต่ตอนนี้เพิ่นพักก่อน ครับ